สวัสดีครับ ณรงค์ศักดิ์ฟาร์มสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดคุย ถึงเรื่องของ การ สร้างเป้าหมายให้กับตัวเองนะครับการสร้างความฝันให้กับตัวเอง ซึ่งก็แน่นอนนะครับผมก็จะขอ บอกเพื่อนๆพี่ๆหรือว่าผู้ชมทุกท่านนะครับว่า ตรงนี้ผมก็จะเป็นการแบ่งปันประสบการณ์นะครับจากตัวผมเองซึ่งก็ อาจจะไม่ได้เหมือนคนอื่นเขาก็ได้นะครับ ผมหวังว่าสิ่งที่ผมจะพูดคุยหลังจากนี้ อาจจะเกิดประโยชน์กับผู้ชมหรือผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ในกับ ตัวเองดูนะครับ เอาละครับผมก็จะใช้โพยอยู่เล็กน้อยนะครับที่ ได้จัดทำขึ้นมานะครับ ก็ เราก็จะคุยถึงเรื่องของ ความฝันกันก่อนนะครับ เมื่อก่อนเราเคยได้ยินแต่ว่า ความฝัน หรือเป้าหมายให้เราตั้งขึ้นมาเลยว่า อย่างเช่นว่าอยากได้บ้าน นะครับอยากได้รถ อยากท่องเที่ยวต่างประเทศ เห็นไหมครับ หรือแม้แต่กระทั่งอยากมีเงินออมเยอะๆอยากเป็นเจ้าของธุรกิจ นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เรา ตั้งเป้าหมายเพื่อให้เกิดแรง จูงใจเพื่อให้เราไปถึงสิ่งนั้นนะครับ แต่ผลปรากฏว่า ก็ลองทำมาตั้งหลายครั้งนะครับ ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จในสิ่งนั้นได้อย่างเท่าที่ควร นะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าสิ่งแวดล้อมภายนอกนั้นเชื้อเชิญหรือ จูงใจให้เรา ออกนอกเส้นทางอยู่เสมอๆนะครับ เอาละครับ วันนี้สิ่งที่ผมจะพูดคุยก็คือว่า ผมได้ค้นพบนะครับ ในการตั้งความฝันเนี่ย เป็นแบบใหม่นะครับ คือเป้าหมายยังเหมือนเดิม นะครับแต่เพียงว่าให้เรามาเริ่มตรงที่ ความรักก่อน ความรักในงานที่เราจะทำเพื่อให้บรรลุถึงความฝัน นะครับ ซึ่งแน่นอนครับถ้าเราเริ่มต้นที่ความรักมันจะเกิดอะไรครับรู้ไหมครับความใส่ใจความรับผิดชอบ เห็นไหมครับ ความใส่ใจความรับผิดชอบจะเกิดขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติจะมีความมุ่งมั่นจะมีความทุ่มเท และจะมีความกัดไม่ปล่อยเห็นไหมครับ ซึ่งมันเป็นคุณสมบัติหลักที่อยู่ใน การเดินต่อไปให้ถึงเป้าหมาย ตรงนี้เองครับที่ผมมาค้นพบในภายหลังและแน่นอนครับถ้าเราทำในสิ่งที่เรารักเราจะสบายใจมาก นะครับ แล้วจะไม่มีใครทำลายความฝันเราได้ง่ายเพราะอะไรครับ เรารักมันไปแล้วนะครับเรารักงานที่เราจะทำไปแล้ว แน่นอนครับมันเป็นเรื่องที่สำคัญเอาละครับวันนี้ผมก็ เริ่มจั่วหัวในเรื่องของ ความรัก นะครับว่ามันมีองค์ประกอบอะไรบ้างหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเกิดความรับผิดชอบนะครับ เกิดความใส่ใจ เกิดความมุ่งมั่นทุ่มเท สู้ นะครับ ไม่ปล่อยให้หลุดไปง่ายเพราะอะไรครับ จะหลุดง่ายได้ไงเพราะเราก็ยังจำมันได้อยู่ดีเห็นไหมครับเรารักและใส่ใจนะครับ เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูว่า แรงบันดาลใจ เมื่อความรักเริ่มต้นแล้วผมเนี่ยในฐานะ เป็นเกษตรนะครับโดยเป็น พูดง่ายๆก็คือเดินตามแนวพระราชดำรัสนะครับของ ในหลวงรัชกาลที่9นะครับ ในเรื่องของเศรษฐกิจ แบบพอเพียง นะครับ ก็แน่นอนครับ แรงบันดาลใจที่จะเกิดความฝันอย่างของผมเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดผมไปทำงานไกลๆหรือห่างไกลจากถิ่นกำเนิดเนี่ย ผมรู้สึกว่า ผมคิดถึง พ่อแม่คิดถึงคนมีพระคุณ ทุกท่านเป็นเหมือนกันไหมครับ นั่นแหละครับผมก็เลยบอกว่าเอ๊ะ แล้วเราจะทำยังไงให้เราเนี่ยได้อยู่ใกล้ๆคนที่เรารัก แล้วก็ ใกล้คนที่มีพระคุณกับเรา เห็นไหมครับผมก็เลยบอกว่า ทุกครั้งถ้าเกิดว่าผมอยู่ใกล้บุพการีหรือได้ช่วยให้คำแนะนำให้การปรึกษากับท่าน ผมจะมีความสุขมากๆเลย แต่ถ้าผมอยู่แดนไกลผมทำสิ่งนี้ไม่ได้ ซึ่งผมจะโหยหามากไม่ว่าจะเป็น เทศกาลอะไรครับ สงกรานต์ต้องกลับบ้าน ล่าสุดไปคือโดนตาก็ต้องกลับบ้านปีใหม่ก็ต้องกลับบ้านอยากกลับบ้านมากนะครับ ประเด็นคือต้องลาเจ้านายให้ได้ แล้วก็ต้องเขียนบนโต๊ะไป บอกเจ้านายว่า เห็นไม่เห็นเห็นควรหรือไม่ควรแล้วแต่ จะพิจารณาสุดท้ายเขาพิจารณาให้ไหมครับ <laughs> เพราะอะไรครับ เดี๋ยวงานเขาจะเสียนะครับ เพราะ มันเป็นอย่างนี้ ผมจึงคิดเลยว่า ถ้าผมได้อยู่กับพ่อกับแม่ ผมมีความสุขไหมครับผมเอาความสุขมาเริ่มต้นก่อนผมมีความสุขเพราะฉะนั้น เป้าหมายตัวนี้จึงเกิดขึ้นว่า เราจะต้องสร้างอาชีพ อยู่ที่บ้านซึ่งได้อยู่กับพ่อกับแม่เห็นไหมครับ เอาความรักมา แล้วก็มาสร้าง เป้าหมาย แล้วเราจะทำแบบไม่หยุดหย่อนเพราะรู้ว่าเราจะใช้เวลาได้เต็มที่ กับพ่อแม่ ตลอดเวลานะครับ ต่อมาครับ ผม ในใจลึกๆผมเป็นคนขี้เกียจนะครับไม่ใช่เป็นคนขยัน เหมือนใครเขานะครับ แต่เพียงแค่ว่าผมจะคิดอยู่เสมอว่า ถ้าเกิดว่าผมคิดจะนอนพักผ่อน หรือคิดจะรีแลกซ์แต่ผมจะมีความกังวลใจทุกท่านเป็นไหมครับ กังวลใจยังไงครับ เอ๊ะไอ้ที่เรามาทำตัวไร้สาระพูดง่ายๆที่ทำตัวชิวๆไร้สาระเนี่ย เรายังเกิดประโยชน์อยู่หรือไม่ นะครับเราเกิดประโยชน์อยู่หรือไม่ ประโยชน์ในที่นี้ก็คือว่า รายได้เข้ามาหรือไม่ในขณะที่เราทำตัวไร้สาระเนี่ย เรามีรายได้เข้ามาหรือไม่จึงทำให้เราพักผ่อน หรือ เขาเรียกว่าทำตัวชิวๆเนี่ยอย่างไม่แท้จริง อย่างเป็นไปไม่ได้นะครับ ผมก็เลยมา คิดดูว่า เราจะต้อง ทำอะไรสักอย่าง ในขณะที่เรานอนพักผ่อนอยู่เนี่ย ทำยังไง เราจะมี รายได้ ผมก็เลย